ใช่ เข้าดู
ครับทักทายตอนค่ำๆพี่น้อง
ฉันอ่ะแล้วแต่
ฮะ ลูกหลานในลงมาเลย
มาดูกัน
หลังจากเลิกโรงเรียนครับเลิกโรงเรียนมา นี่กลุ่มเยาวชน
ป้าต้นอะไรรู้จัก
ไม่รู้
น้อยๆ
ต้นมะเฟือง
ต้นมะเฟืองไม่
อืม <laughs> เนี่ยเนี่ย
เหรอ รังนกเหรอ
มีมีมีลูกไหม
พ่อ
ไหนรังนก
พ่อไปดูมะเฟืองให้หน่อย
เหรอ
พ่อมาถ่ายพ่อเอามารีจะเป็นถ่ายมะเฟือง
<laughs> ไหนไหนมาเฟือง
อยู่ข้างในนี้นี่
มาให้ปู่ดูสิ
มะเฟืองอยู่ตรงนั้นจะมาดูด้วย
ไหนไหนไหน โอ้มีมะเฟืองด้วย
เงอ เงอน้ำมี
มีรังนก
ครับครับครับ
ลูกต้องมันด้วย
ครับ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 เข้าใกล้ๆแล้วครับ นั่นโอ้เอาลงมาเลยนี่
อู้ตังกง
ยกขึ้นนี่ น้องมะเฟือง <laughs> อยู่กับ
เรื่องก็แค่ดูตังก็แค่
ไอ้
น้องอะไรครับ
น้องชู เบื่อด้วย
อืมอ่าอ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูต้องวน น้องโฟ
เออ
น้องโฟดูดิน้องพี่เข้าไปแล้ว
<laughs>
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
เข้าไป เออปีขึ้นไปลังกง
ยูฟ้า ขี่สกูตเตอร์แล้ว อ้าวขี่ให้ดูสิ
ขี่ไม่เป็นหรอก้
โอ เก่งมากเลยอ้าวเข้าป่าเลย
ความขี่ไม่เป็น
รถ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 
<laughs> ระวังรถระวังรถ
เออนกนกนก
ระวังรถนะครับ
รังนกรังนก
อ้าวหมดรถแล้ว เออเอออย่าไปเล่นไปเล่น อ้าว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  เอายูฟ่าโซ่สิไหนล่ะ
นี่มะเฟือง หนีมะเฟือง
มะเฟือง
เท่าเท่าเท่ามือเลย
อืม
อุ้ยมะเฟืองอยู่สูงมาก มันมีขอ ก็มาแล้ว
<laughs> ทำไมล่ะ อ๋อเข้าไปป่าทำไม <laughs> เอายูฟ่าโซสิยูฟ่าโซสิ
ทำไมอะไม่เข้าป่า อะไรอะบะมี
มามีให้ยูฟ่าโซสิ
ก็จะทำจรวด เดี๋ยวก็จะทำจรวด
<laughs>
วิธีทำจรวดง่ายๆง่ายๆน้องโฟวิธีทำจรวดง่ายๆเดี๋ยวจะทำจรวดให้น้องโฟด้วย วิธีทำจรวดง่ายๆ
ครับอยู่กลุ่มกับกลุ่มหนึ่งครับ
จรวด
โอ้ยไก่ๆมีแต่ลูกแต่หลาน
ขอโทษไปเด้อขอโทษไปเด้อขอโทษได้หลายเด้อ
<laughs>
มีทำอะไรให้น้องเหรอ
ฮะ
ต้องขอโทษเจ้าคุณนะน้อง
อืม
รู้น่ะ เสียงมันสับหน้าผาก
<laughs> มามีทำอะไรให้น้องมามี
จรวด
อืม
พุ่งไปแล้ว
อืมอืม
แล้ว เราต่อยแม่จังเลย
จรวดพ่อ
ดูนี่จรวดจะคุณยูฟ้าพับจรวดเองได้ดูจรวดเงี้ยว แมวเลยแมว
<laughs> เจ้าคุณซัดเป็นไหม
ยิงเลยเห็นแมว
ซัดดิ
แมว นิ่งๆเลยอ่ะ
ชุดโอ้ไปไกลมากเลย
ไปไกลดูนะมันไปไกลมาก ไปเลยแล้ว
อืม
ไป ไปไป กินแล้ว
อ้าวยูฟ่าโซ ไปแล้วงุ่นนน อู้ <laughs> อ้าวยูฟ่าโซแล้วโซแล้วโซสเต็ปแล้ว นั่นนั่น โอ้ <laughs> ระวังรถรถรถ รถเท่าแก่มารถเท่าแก่ อ่าเท่าแก่มาแล้วเท่าแก่บอกจะเรียนครับ อ้าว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 บะหมี่อ้าวบะหมี่เข้าป่าอีกแล้ว <laughs> โอ้ เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งเอา เอาไหม เอาไหมเดี๋ยวก็เก่ง
มะเฟียงมะเฟียงน้อย ยังไม่โต
เอา <laughs>
มันไม่ใช่เฟียงหมักเฟือง
นี่ครับคือ
เฟืองเฟือง
ลูกหลานในเรียนตอนค่ำๆครับ
พี่มาดูนี่
อยู่ ชุมชนบ้านสังแป้นเฮาครับ
อันนี้ต้นหมักเฟือง
อืมต้นบักเฟียง
เห็นไหมหมักเฟืองข้างบนอ่ะ
อืมอืมมีบักเฟียงมีกำลังเป็นหมากเป็นผล เนี่ย
มีมะเฟืองเลยอ่ะ
<laughs>
มะเฟืองอยู่มะเฟืองดิบ
ใครเคยเล่นแบบนี้บ้าง
มะเฟืองดิบ
นี่คือ
ยูฟ้าอย่าทำยูฟ้า
อยู่ชนบท สกลนครครับบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร
ตัว
ทำมาเลิกโรงเรียนก็ได้มาเรียน ร่วมกันครับร่วมกัน ลูกหลานหลังจากเลิกโรงเรียน ก็มีความสุข อืมความมีความสุขอ๋อไปเราอยู่ฝ่าพุ่น เร็วเลยเด็กแว่น <laughs> นั่น เอา เอาให้บะหมี่ให้บะหมี่ให้บะหมี่มั่ง เออหลบรถเออโอ้โอ้หลบรถ <laughs> ระวังรถระวังรถ
แค่นี้เอง
นั่น ใครมา ใครมา หืม
มาจิ
มาที่ <laughs> ใครมาครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวไป
มีภาพยืนยืนยืนมามี มีมี
ยืนยืนเออยืนดีๆแน่ <laughs> เดี๋ยวรถรถระวังรถ
โจ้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  โจ้